ชุดโช้คสตรัทปรับเกลียวที่เป็นแบรนด์คนไทยครับ ชื่อว่าแบรนด์ Profender นะฮะ ออกมาใหม่ครับ เป็นรุ่น FitZ นะฮะ feel แบบขี่เมฆอะเนาะเหมือนที่เราเคยรีวิวอะมันนุ่มจริงๆฮะ รอยกระต่อของสะพานเนี่ยโหเนียนมาก สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับอยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยาครับเช่นเคยครับวันนี้เจอกับผมก็ต้องมีรถสวยๆหล่อๆเท่ๆใช่ไหมครับแน่นอนครับวันนี้ครับอยู่กับผมมีนายแบบหล่อๆมาครับหนึ่งลำครับกับ CIVIC FE ฮะเป็นตัว อี แอล Plus นะครับเป็นลูกค้าประจำเราแล้วก็ไปออกรถป้ายแดงมาฮะแล้วก็มาให้เรารีวิวครับ อี พี นี้พิเศษเนี่ยก็คือที่เพื่อนๆถามมาครับกับชุดโช้คสตรัทปรับเกลียวที่เป็นแบรนด์คนไทยครับชื่อว่าแบรนด์ Profender นะฮะออกมาใหม่ครับเป็นรุ่น FitZ นะฮะเดี๋ยวจะพามาชมครับว่า feeling เจ้า FitZ เนี่ยกับ CIVIC FE เนี่ยมันจะดีไหมนะฮะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างเราไปรับชมกันครับเรามาพูดถึงตัวชุดโช้คก่อนเลยครับตัวพระเอกของเราวันนี้ก็คือเป็นชุดโช้คสตรัทปรับเกลียวนะครับแบรนด์คนไทยครับชื่อรุ่นว่า Profender FitZ นะฮะตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่า พิเศษมากๆครับเพราะว่าหลังจากที่เขาทำตลาดรถ พี พี วี รถกระบะ เอส ยู วี อะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็ราคาสินค้าเนี่ยไม่แพงด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ราคาค่าตัวเนี่ยก็บอกราคาเลยแล้วกันนะฮะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตระกูล CIVIC FE นะฮะตัววัสดุอุปกรณ์เองเนี่ยก็ผลิตในเมืองไทยทั้งหมดเลยนะครับเป็นการรับประกันเนี่ยไม่ต้องห่วงครับดีเยี่ยมแน่นอนครับสำหรับ Profender เนี่ยรับประกันสองปีนะครับดูแลกันยาวๆครับกับราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มฮะตัวนี้ FitZ นะครับก็จะเป็นระบบ monotube นะฮะแล้วก็จะปรับนุ่มแข็งเนี่ยได้ข้างหน้าเนี่ยสิบหกระดับนะครับข้างหลังก็สิบหกระดับส่วนวัสดุอุปกรณ์ด้านในเนี่ยตัววาล์วลูกสูบเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบหกมิลนะครับตัวแกนด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่สิบหกมิลนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยกระบอกลูกสูบด้านในก็สี่สิบหกมิลเหมือนกันแล้วก็ตัวแกนด้านหลังจะเล็กกว่าจะอยู่ที่สิบสี่มิลลิเมตรนะฮะส่วนตัวสปริง ค่า K เนี่ยด้านหน้าจะเป็น หก เค ข้างหลังเนี่ย ห้า เค นะครับก็จะเป็น feeling นุ่มนวลที่ผมรู้ว่านุ่มนวลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมติดตั้งไปแล้วประมาณสามคันนะครับได้เซตได้ลองเรียบร้อยครับแต่ยังไม่มีเวลาได้รีวิวครับก็เลยมารีวิว อี พี นี้นะฮะก็อย่างที่เห็นครับตัวโช้คเนี่ยถือว่าใหญ่โตครับรับแรงกระแทกได้ดีแน่นอนครับตัวกระบอกปรับเนี่ยก็จะเป็น upside down นะครับแกนคว่ำแบบนี้เนี่ยทางเทคนิคจริงๆเนี่ยนุ่มนวลกว่าแน่นอนฮะด้วยของตัวระบบน้ำมันวาล์วด้านในเนี่ยเป็น upside down แบบนี้คล้ายๆพวก อาร์ เอส อาร์ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถือว่าให้มาดีมากครับอุปกรณ์เป็นระบบเปิดด้วยครับเปิดซ่อมได้นะครับสำหรับ FitZ ตัวนี้นะฮะวัสดุอุปกรณ์ก็ให้มาครบครับมียางกันกระแทกมียางกันฝุ่นมาให้นะครับด้านหลังนะครับก็มีถ้วยรองสปริงนะครับเป็นวัสดุอย่างดีนะครับ Profender ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ รถ พี พี วี รถที่ผมใช้อยู่ เอส ยู วี พวกกระบะ Fortuner เนี่ยรู้จักกันดีสำหรับแบรนด์นี้มาทำตลาดรถ เก๋งนี่ก็ถือว่า หนาวหนาวร้อนๆนะฮะสำหรับแบรนด์อื่นกับราคาเท่านี้ไม่แพงฮะ แล้วก็รับประกันดีด้วยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นครับคันนี้ก็มาจัดล้อครับเป็นล้อจากทางค่าย Auto Option ครับเป็นขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า Offset สามสิบห้า นะครับเป็นลาย ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ Matte Black นะฮะเป็นสีที่ลูกค้าเลือกให้ลงตัวเข้ากับรถเพื่อคุมโทนนะฮะรัดกับยางที่เป็นยางแบรนด์คุณภาพจากทางค่ายโตโยต้าอีกหนึ่งแบรนด์ครับเป็นรุ่น Proxes ที อาร์ วัน นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลายสปอร์ตนะครับเสียงอาจจะไม่ได้เงียบมากแต่ได้เรื่อง performance ที่ดีเพราะว่าแก้มยางเนี่ยเขาค่อนข้างเกาะถนนตึงนะฮะเข้าโค้งเนี่ยคมกริบแน่นอนฮะ ก็ประมาณนี้อ๋อแล้วก็คันนี้นะฮะโหลดจัดทรงเนี่ยตระกูล Civic เนี่ยด้านหลังเนี่ยข้างหลังจะเป็นปีกนกอิสระเนี่ยจะแนะนำว่าให้ใส่ตัวปรับ camber ด้านหลังด้วยคันนี้ก็ใส่ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเป็นของ Hard Race นะฮะราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจัด fitment ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปลองด้วยครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะไปครับ เรียบร้อยครับนี่ อี แอล Plus นะฮะความต่างแล้วกันเนาะภายนอกก่อนก็เรื่องเบาะเนาะเป็นเบาะผ้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นไม่ใช่ แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเป็น sequential อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ก็แต่ถือว่าหน้าตาหล่อครับพอแต่งออกมาล้อดูแบบ ดูสวยเลยครับลงตัวครับก็เดี๋ยวมาดูภายนอกก่อนเนาะล้อนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นล้อจากทางค่าย Auto Option ครับ สิบแปด แปดจุดเจ็ดห้า นะฮะ Offset สามสิบห้า นะครับก็ fitment ไม่ล้นนะฮะตัวนี้อ่ะตัวยางนะครับ สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับจากทางค่าย Toyo proxes Sport นะครับ ที อาร์ วัน ความสูงนะครับหน้า ห้าสิบแปด หลัง ห้าสิบแปด ครึ่งนะครับคันนี้จัดทรงไป Auto Glam จัดให้นะฮะ ด้านหลังนี่ที่ เอฟ ซี เอฟ บี เอฟ อี ตัวใหม่ต้องจัดกันทุกคันก็คือปรับ camber ครับเพื่อให้ล้อมันตั้งตรงมาอย่างนี้ฮะไม่ติดนะครับไม่ติดฮะ ล้อตรงยางไม่กินฮะสลับยางง่ายๆครับตัวนี้ยางไม่เสียฮะแนะนำใส่ครับ ยางไม่เสียด้านหลังตระกูล Honda ทุกคันนะครับด้านหลังก็จะชอบมีปัญหานะครับก็ใส่ตัวนี้จบเลยนะฮะแล้วก็มี
Okay.
Hub Link เอ็น เค ด้วยนะครับเป็น gadget เล็กๆทำให้ดูสวยครับฝากลางรุ่นนี้ไม่มีนะฮะ texture เพิ่มเติมก็จะเป็นเฮดแดงนะฮะทางเราก็มีคันนี้จัดเป็นเฮดแดงแท้เลยนะครับหน้าหลังอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ Auto Glam ก็มีจัดจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวคันนี้มาเติมน่าจะเติมเบรกนะครับเติมเบรกเติมชุดคาร์บอนรอบคันแล้วก็ท่อไอเสีย เล็ง เจ ที ซี ไว้แล้วทางเราเดี๋ยวมีจัดให้ครับของพี่แอนเรานะฮะ แล้วก็
Okay.
ducktail หลังตัวนี้นะฮะก็มีนะเป็นทรงใหม่จาก อ่าอะไรนะ ลืม เป็นเป็นทรงทรงใหม่อ่ะเดี๋ยวเราคอยชมครับติดตามกดติดตามไปเลยแล้วก็ ทรงเมกาอ่ะทรงเมกามาใหม่ติดตามไปเลยครับเดี๋ยวคันนี้น่าจะมาจัดแล้วก็ diffuser หลังนะฮะมาใหม่อีกแล้วครับของเล่นใหม่อีกหนึ่งชิ้นมาแล้วฮะติดตามไปเลยครับมาแน่นอนมีแน่นอนฮะ fitment ทรงประมาณนี้ Auto Glam จัดให้ครับเนี่ยลองดูครับ สวยไหมโคตรหล่อ สีดำล้อดำ แบบดูคุมโทนฮะ แม่มันหล่อจริงๆเดี๋ยวไปตรงนี้มันติดตรงนี้หน่อยเดียวเนี่ย เนาะถ้าคนไม่ชอบแบบใส่เป็นคิ้วดำเนาะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีฮะเดี๋ยว Auto Glam จัดให้ครับ ไม่ชอบสกิดได้ครับหงุดหงิดสกิดมา <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ fitment รอบๆครับ Auto Glam จัดให้ครับหน้า ห้าสิบแปด หลัง ห้าสิบแปด ครึ่งไปนะฮะไปลองกันดีกว่าที่ทุกคนรอคอยครับที่เพื่อนๆถามมาเยอะครับกับ Profender FitZ ว่าเจาะถนนไหมจะแรงเอาอยู่หรือเปล่าไปครับไปไปลองกัน เรียบร้อยครับหลังจาก ติดตั้งรีวิวด้านนอกอะไรเรียบร้อยก็ต้องมา test เหมือนเดิมครับนี่ ก็ feeling ตอนนี้นะฮะพูดถึงตัวโช้คก่อนตัวโช้คเนี่ยหน้าปรับไปที่หน้า เจ็ด นะครับหลัง ห้า นะครับ Profender ตัวนี้ FitZ เนี่ยปรับได้ทั้งหมด สิบหก ระดับนะครับ ทุกๆย่านการปรับเนี่ยของ Profender เนี่ยรู้สึกได้ง่ายครับเพราะหนึ่งคลิกของเขาเนี่ยหนึ่งร่องเนี่ยถือว่าใหญ่มากครับ ในระบบวาล์วด้านในเนี่ยผมมองว่าน่าจะแบบมีความรู้สึกได้มากกว่านะฮะหนึ่งเบอร์เนี่ยมีผลแน่นอนนะฮะ ก็ feeling นะฮะตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณสักเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบนะฮะ แต่สิ่งที่ได้มากกว่าโช้คสตรัททั่วไปเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ย นุ่มนวลกว่าครับเก็บรอยต่อถนนเนี่ยเนียนมากครับ ชึบ อันนี้แค่เบอร์เจ็ดเองนะ อันนี้ผมผมเน้นนุ่มครับลูกค้าคันนี้โจทย์แบบไม่ต้องการแข็งมากหรือหรือตึงเกินไปชอบนุ่มๆเนี่ยก็จัดไปครับเบอร์นี้ นี่ feel แบบขี่เมฆอะเนาะเหมือนที่เราเคยรีวิวอะมันนุ่มจริงๆฮะ รอยกระต่อของสะพานเนี่ยโหเนียนมาก เนี่ย ชึบชึบ แรงถีบมันค่อนข้างน้อยครับเวลาอย่างโช้คสตรัททั่วไปเนี่ย บางเวลาช่วงลงเนินแรงๆเนี่ยช่วงช่วงนี้มันจะ soft ปกติโช้คทั่วไปมันจะไม่ค่อย soft อันนี้จะแบบนวลแบบนวลนุ่มไปเลยฮะ แหม มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยเนาะเราเรามาขายเนี่ย ไม่มีไม่ดีเลยเหรอ ของดีจริงๆนะฮะ เนี่ยครับรอยต่อคอสะพานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ Profender FitZ ตัวนี้ ออกแบบมาเพื่อแบบเก็บรอยต่อถนนน่ะผมมองว่า ดีมากครับเนี่ยตึ๊บตึ๊บ คอนกรีตเนี่ยโอ้โห เส้นที่ผมวิ่งเนี่ยจะเป็นคอนกรีตเนี่ยผสมยางมะตอยสลับกันไปเนี่ย แทบไม่รู้สึกอะกล้องสั่นไหมนิ่งเลย อันนี้ถือว่าโหลดเยอะด้วยนะเนี่ยคันนี้ แต่แต่นุ่มมากอะ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถูกครับไม่แพง มันนวลอะมันรู้สึกแบบนุ่มนวลแบบ โอ้ยอะไรก็ดีไปหมดเว้ย
เตี้ยได้นุ่มได้นะ
นี่แหละตรงนี้เลยเตี้ยได้นุ่มได้ของจริง ก็สำหรับใครที่มองหาโช้คสตรัทนะครับ ที่ต้องการความนุ่มนะฮะย้ำเลยนะครับความนุ่ม นุ่มแบบนุ่มมากๆอ่ะ นี่เลยครับ FitZ นะฮะ ตอบโจทย์แน่นอนครับ สำหรับพ่อบ้านนะสายพ่อบ้านแอบแม่บ้านแต่งแล้วแบบบอกว่าโหลดแต่ไม่แข็งเนี่ย นี่เลยฮะ FitZ ครับแม่บ้านไม่รู้แน่นอนครับเพราะว่ามันนุ่มกว่าของเดิมอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า นุ่มมากครับ เนี่ยโอ้โหเนียนจัดเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกด subscribe นะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็สาระดีๆแนวทางการแต่งรถเหมือนเคยฮะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็เจอกัน อี พี หน้าครับ ใครที่สนใจสินค้าอะไรก็เม้นด้านล่างมาได้เลยครับเดี๋ยวผมอ่านแล้วก็ตอบให้ถ้าอันไหนอยากให้รีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับถ้ามีเวลานะ ช่วงนี้งานเยอะมากครับก็ขอบคุณมากครับทุกๆการติดตามครับเหมือนเคยครับไปแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งงานก่อนสวัสดีครับ